ภาษาไทยใช้ให้ถูก
คำศัพท์ที่มีความหมายว่า ยินยอม ยอมให้ หรือตกลง ที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ ในภาษาไทย มีอยู่สองคำ ซึ่งเป็นคำที่เรารับมาจากภาษาบาลีสันสกฤต คือคำว่า อนุมัติ และอนุญาตค่ะ อนุมัติ เป็นคำกริยา แปลว่า เห็นชอบตามระเบียบที่กำหนดไว้ มาจากคำว่า อนุมติ ในภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งแปลว่า ความรู้ตาม หมายถึงความยินยอม ในภาษาไทยใช้คำว่า อนุมัติ ในความหมายว่า เห็นชอบให้ทำตามที่เสนอมา เช่น ผู้อำนวยการอนุมัติโครงการตามที่เขาเสนอขึ้นไป หรือ ภาคภูมิกำลังทำเรื่องขออนุมัติหลักการการผลิตรายการวิทยุ เป็นต้นค่ะ ส่วนอนุญาต เป็นคำกริยา แปลว่า ยินยอม ยอมให้ ตกลง มาจากคำว่า อนุญญาตะ ในภาษาบาลี ซึ่งแปลว่า รู้ตามแล้ว ยอมแล้ว ภาษาไทยรับคำนี้มาใช้ในรูปศัพท์ว่า อนุญาต และใช้ในความหมายว่า ยินยอมให้ตามที่ขอ เป็นคำที่ใช้ทั้งที่เป็นทางการ และไม่เป็นทางการ เช่น พ่ออนุญาตให้ลูกขับรถไปมหาวิทยาลัย หรือ ผู้อำนวยการไม่อนุญาตให้ข้าราชการสวมรองเท้าแตะมาทำงาน เป็นต้นค่ะ